สวัสดีครับ มาแล้วครับ หลังจากที่เพื่อนๆ สอบถามกันมานานว่า การทดสอบของ iPhone X หายไปไหน ตอนนี้กลับมาแล้วครับ เราไปทดสอบความเร็วและการใช้งานแบตเตอรี่กับ iOS 13.7 เทียบกับ iOS 14 เวอร์ชันเต็มกันเลยครับ ผลลัพธ์จะเป็นยังไง จะอัปเดตดีหรือไม่ ไปชมกันครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14 ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งครับ ส่วนของ Multi Core ลดลงพอสมควร เราไปต่อกันที่การทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ก็เพิ่มขึ้นจากเดิมพอประมาณ ไม่ได้มากอะไร โดยรวมๆความเร็วในการใช้งานไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ จะดีขึ้นหรือแย่ลงเราไปชมผลลัพธ์กันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะหน้าจอของ iPhone X ใช้จอแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 14 ตัวเต็ม สูบแบตเพิ่มขึ้นเฉยเลยครับ โดยใช้ไปถึง 10% เหลือ 90% ในขณะที่ iOS 13.7 ใช้ไป 8% เหลือ 92% ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปทดสอบต่อบน iOS 14.2 Beta 1 เลยครับ การอัปเดตเป็น iOS 14 ตัวเต็มบน iPhone X ความเร็วไม่ได้ต่างจากเดิมมาก แต่แบตเตอรี่สูบเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย ถ้ามองถึงฟีเจอร์ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาอย่างมากมาย สำหรับผมผมมองว่าการอัปเดตเป็น iOS 14 คุ้มกับสิ่งที่ได้รับครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ลองตัดสินใจเลือกกันดูนะครับ เดี๋ยวผมไปทดสอบต่อบน iOS 14.2 Beta 1 ได้ผลลัพธ์เมื่อไหร่จะรีบมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ